เขาพูดถึงว่าลำบองราหูคือซาง
ไม่ใช่ก็จะลำบองราหูก็เป็นโรคอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ซางฮะไม่ใช่ซาง ลำบองราหูก็เป็นโรคเด็กเหมือนกันแต่ไม่ใช่ซาง นะคนละตัวกัน จะมีลักษณะการเจ็บป่วยของเด็กเป็นอีกอย่างหนึ่ง จะมีอาการมือเงอเท้าหงิกอะไรต่างๆนะก็คือเป็นโรคนั่นแหละแต่เขาก็ตั้งชื่อไปดูลักษณะ แล้วก็จะไปเกิดสัมพันธ์กับเดือนว่าเด็ก ในเดือนเนี้ย นะฮะลำบองราหูเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเดือนสองเป็นยังไง นะครับไม่ใช่ซางนะ อันนี้ก็มาดูรายละเอียดนะครับ ของซางต่างๆ นะฮะ มาดูซางต่างๆซางไฟนี่เป็นซางเจ้าเรือนนะครับของเด็กที่เกิดวัน ฮัลโหลหลุดไปเหรอ งั้นมาดูลักษณะซางไฟนะครับหรือซางเพลิงนั่นเอง นะซางเพลิงซางไฟก็เป็นซางเจ้าเรือนนะครับซางเจ้าเรือน ของเด็กที่เกิดวันอาทิตย์ จุดเด่นของลักษณะเรามันจะมีลักษณะกับอาการนะดูดีว่า ลักษณะของซางไฟเนี่ยจะมีจุดเด่นก็คือจะมีเม็ดยอดนะ คำว่าแม่ซาง4ยอดหมายความว่ามันมีเม็ดใหญ่นั่นเอง เม็ดใหญ่ประมาณ4หัว มีบริวาร40ยอดหมายถึงว่าอาจจะมีเม็ดเล็กๆมาประกอบ รวมเป็น44ยอด นะแต่ปรากฏว่าสีจะแดง ดังผลมะไฟ ก็จะขึ้นไปตามที่ต่างๆด้วยไม่ได้ขึ้นที่ในลิ้นนะขึ้นตามตัว นะเป็นเม็ดใหญ่บ้างเม็ดใหญ่มีอยู่4แต่เม็ดเล็กมี40เราก็สังเกตละเอียดนะ <laughs> อาการเด็กที่เป็นซางไฟก็จะทำให้เกิดตัวร้อนนะครับ ตกมูกเลือดและหนองก็คือถ่ายออกมาเป็นมูกเลือดหนอง อุจจาระเป็นน้ำสาเหล้า น้ำเข่าปลาน้ำล้างเนื้อ น้ำไข่เน่าก็คือกลิ่นเหม็นนะพูดง่ายๆ ซางไฟเนี่ยทำโทษ อายุ1ปีถึง11เดือน1ปีถึง11เดือน1ปีกับ11เดือนหมายว่าตั้งแต่แรกเกิดเลยจนถึงอายุ1ปี11เดือน ถ้ามองว่าโบราณมองอย่างนี้หมายถึงว่ามักเกิดนะฮะอาจารย์เรามองว่าเรามองมันเป็นสถิติ ว่ามักเกิดในช่วงที่เด็กอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง1ปีกับ11เดือนหรือเกือบ2ขวบ ถึงจะม้วนเขตซางไฟ ฮะ แต่ถ้าปล่อยให้เจ็บล้มเจ็บ นะฮะเป็นเวลา11วันรักษาแล้วไม่ดีขึ้นก็อาจจะ เป็นอันตรายเกิดเพื่อกำเดา นะฮะไม่ถอยก็อาจจะเป็นอันตรายถึงตายได้เหมือนกัน นะก็ดูอาการสิเนาะทั้งตัวร้อนถ่ายเป็นมูกเป็นเลือด ถ้าเราจะเทียบว่าเป็นแผนปัจจุบันนี้นะเขาไม่มองว่ามันเป็นอะไรเขามองว่า ไอ้เม็ดยอดเป็นเม็ดเม็ดนี่ขึ้นจากอะไร เนาะ ติดเชื้ออะไรยุงกัดหรือเปล่า <laughs> เชื้ออะไรก็ว่ากันไปมองไปเรื่องของเชื้อมากกว่า แต่โบราณไม่เชื่อมองโบราณมองว่าเป็นเรื่องของ ซางนะครับเป็นโรคที่เกิดมากับเด็ก ตามตัวครับตามตัว นะครับ จริงๆถ้ารายละเอียดลึกลงไปเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเด็กตายไปเนี่ยปรากฏว่าให้ดูที่ฝ่าเท้านะ จะแดงหนังลูกนกเลยนะฮะ เขาบอกเลยในอาจารย์ส่งไฟล์ไปให้ตัวนั้นนะ สรุปไว้ให้ แล้วก็มีซางกรายเนี่ยเป็นซางจร มาแทรกซางเจ้าเรือนคือซางไฟ นะครับก็หมายว่าในบางคนก็เกิดบางคนก็ไม่เกิดแล้วแต่นะเหมือนมันจรมาขึ้นมาเกิดมาซ้อนกัน หรือมาแทรกก็ได้ นะซางกรายนี้ก็จะมีลักษณะ นะผุดขึ้น นะเป็นเม็ดเหมือนคล้ายเม็ดผดเหมือนเป็นเม็ดเล็กๆแต่เมื่อสังเกตแล้วก็ปรากฏว่ามีแม่ซาง4ยอดเหมือนกัน บริวาร40ขึ้นในที่ต่างๆ แต่ข้อมูลตรงนี้จันว่าอาจจะเพี้ยนถ้าไปนั่น จริงๆซางไฟเนี่ยที่จันดูเนี่ยมันจะมีแม่ยอดแม่เดียวนะ เดี๋ยวลองไปดูที่ตัวนี้เดี๋ยวนะข้อมูลตัวนี้มัน เดี๋ยวดูนี่ไอตัว เกิดวันอาทิตย์ซางไฟเจ้าเรือน ฝ่าเท้า3ยอด อ๋อข้างซ้าย1กุมารหญิงซ้ายชายขวา3ยอดขึ้นข้างขวา1อ๋อ4ยอดเหมือนกัน โอเค แต่จะเกิดที่ฝ่าเท้าแต่ในนี้ไม่ได้พูดถึงตามตัวน่าจะแตกต่างกันนะ แก้ไขนิดนึง ตรงซางไฟเนี่ยถ้าเราไม่น่า มันจะขึ้นที่เท้าซะส่วนใหญ่ มีแม่เท้า โอเคเดี๋ยว ดูตามนี้ก่อนแล้วกันนะนี่ลักษณะของซางกายเนี่ยอาการจะมีลักษณะบิดตัวนอนสะดุ้งคือเด็กมันจะ ลักษณะ นอนสะดุ้งแล้วก็ตัวร้อนท้องเดินคล้ายๆกัน อาเจียนกระหายน้ำกินอาหารไม่ได้ ซางกายจะกำหนดโทษ จะกำหนดประมาณ7 เดือน ถ้ารวมกับซางไฟเจ้าเรือนแล้วจะถึงอายุ2 ขวบ 6 เดือนกับอีก6 วัน หมายถึงว่ามันมาแทรกแล้วก็ทำให้ระยะเวลาของเด็ก เด็กที่อยู่ในช่วง2 ขวบ16 เดือนเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ถึงเป็นซางกลายเข้ามาแทรกเสริมได้เหมือนกัน คือข้อมูลพวกนี้ก็เราไม่สามารถเปรียบเทียบได้ชัดเจนนะเพราะเป็นข้อมูลทางโบราณเราเมื่อเทียบแผนปัจจุบันเราไม่มี case study กันเลย นะเดี๋ยวนี้การกวาดยาก็น้อยมาก นะครับ ก็น้อยมากก็ทำให้การเก็บข้อมูลด้านเรื่องซางเนี่ยเราน่าจะมีปัญหาเราคง เพราะความเชื่อมั่นของเด็กแถวนี้แม่แถวนี้ก็เป็นอะไรก็เข้าหาหมอหมดนะเนาะ ใช่ไหมกลัวเด็กเป็นอะไร นะไม่มีโอกาสที่เราจะใช้ภูมิปัญญาต่างๆเหล่านี้ได้เลย แต่คลินิกอาจารย์เปิด กวาดยาฟรีนะฮะที่นู่น เขามีบางคนรู้เขามาฝาดบางคนไปกินยาเป็นอะไรก็ไม่หาย พอมากวาดยาครั้งเดียวเขากลับหายครับ อาจารย์ก็ฝาดยาฟรีเราอยากจะให้ กระจายความรู้ตรงนี้ไปนะไม่อยากให้มัน หดหายไป เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ได้ถูกกวาดยาหรือกวาดยาไม่เป็น บางทีมันกวาดกวาดพอมันผ่านหน้าร้านมันชี้เลยกลัวมาก <laughs> เด็กๆเด็กกวาดไหม แล้วลูกๆอะกวาดไหม ลูกๆมันไม่ได้กวาดเลยเดี๋ยวนี้นะฮะ ในวันอาทิตย์ก็มีหละอุทัยการ นะก็เป็นหละประจำวัน อาทิตย์นะครับอุทัยการก็อาทิตย์เหมือนกัน หละตัวนี้จะเป็นเม็ดสีแดงนะครับจุดเด่น ถ้าดูลักษณะก็คือมันจะตั้งเป็นเม็ดยอดสีแดงดังน้ำชาติ หรือดังยอดต้นทับทิมก็ออกแดงๆเลยนะ ก็จะเกิดแทรกในช่วงซางเพลิงหรือซางไฟ หรืออาจจะเกิดเมื่อ หมดกำหนดซางไปแล้วก็ได้นะครับ อาการของละอุทัยการเนี่ยจะมีลักษณะลิ้นกระด้างคางแข็ง โอ้อาการหนักเนาะลิ้นแข็งอะ ตาแข็งตัวร้อนจัด ชักมือกำเท้างอหมายถึงว่าเกร็งนั่นเอง น่าจะมีอาการลักษณะตัวร้อนความร้อนจัดก็เลยทำให้ ถ้ามองแล้วอาจจะเป็นการติดเชื้อก็ได้นะฮะมีการติดเชื้อความร้อนสูง นะปรากฏว่าเด็กอาจจะตายได้เหมือนกันแล้วมีเม็ดขึ้น ถ้าเราเรียนในเรื่องของพูดถึงผ่านมา เม็ดที่ขึ้นตามผิวหนังเนี่ยสมุฏฐานที่แท้จริงมันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากโลหิต ฮะเป็นโลหิตนะ เวลาโลหิตพิการโลหิตเป็นพิษหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะกระทุ้งออกมาผิวหนัง ถ้ามองว่าแผนปัจจุบันก็คือการติดเชื้อใน เข้าไปในกระแสโลหิตนั่นเอง นะครับแล้วมันก็กระทุ้งออกมาเป็นรูปต่างๆเป็นเม็ดเป็นยอดเป็นถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นพวกไข้พิษไข้กาฬถูกไหม ถ้าเป็นเด็กก็คือละอองซางนั่นเอง นะอันนี้ก็คือโลหิตเหมือนกันเพราะฉะนั้นโลหิตเป็นใหญ่นั้นยาที่เราให้ส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าเราเป็นยาลดขมลดเย็น ใช่ไหมไปลดความร้อน ลดขมบางอย่างยาของเราก็ไปฆ่าไวรัส นะอาจจะเป็นไวรัสหรือแบคทีเรียก็ได้ จริงยาของเรามีการฆ่าไวรัสมานานแล้ว แต่ไม่มีการวิจัยกันเอง เชื่อไหมไวรัส ตัวไข้หวัดใหญ่เราเนี่ยเป็นไวรัสนะฮะ ปรากฏว่า เมื่อตอน ไวรัส 2009 เนี่ย ลูกชายลูกสาวอาจารย์เป็น2คนเลย ไปติดเชื้อที่โรงเรียนมาเข้าโรงพยาบาลก็ดูแต่แดตามไปอาจารย์ก็ไปเฝ้ากับภรรยา2คน อาจารย์ไม่ได้กินยาแผนปัจจุบันเลยครับ อาจารย์ต้มยา5ราก กินกัน2คนไม่เป็นไรเลยครับ แล้วลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นเราก็ให้ยา5รากกินกันต้มกินกันเลยฮะ ปรากฏว่า ไม่มีใครเป็นเลย ถึงบอกว่า ยา5รากเราเนี่ยถ้าได้รากที่แท้จริง หรือได้ตัวยาที่ดีจริงเนี่ย มันฆ่าไวรัสนะครับอาจารย์พิสูจน์หลายคนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเริมงูสวัสด์เนี่ย เริมงูสวัสด์ไวรัสไหม ไวรัสพอเป็นไวรัสเนี่ยเราโบราณเราใช้ยา5รากยาแปรไข้ยาครอบไข้ เอาอยู่ครับแล้วฆ่าเชื้อมันตายด้วย ปกติเริมเนี่ย แผนปัจจุบันบอกว่าอะไร ไม่มียาฆ่านะครับ เวลามันร่างกายแข็งแรงเนี่ยมันจะหลบไป เวลาร่างกายอ่อนแอมันก็จะขึ้นมาเป็นเม็ดใสๆ จะคันปวดแสบปวดร้อน ปรากฏว่าอาจารย์เจอคนไข้หลายคนเป็นเรื้อรังกันมาอาจารย์ใช้ยา5ราก รักษาต่อเนื่องใช้ยาคัมภีร์ตากศิลานะฮะ ปรากฏว่าหายขาดครับ คนไข้ไม่กลับมาเป็นอีกเลย จึงพิสูจน์ว่า เราเนี่ยรักษาไวรัสได้ ไม่ใช่ไปติดอยู่กับแผนปัจจุบันแผนปัจจุบันบอกรักษาไม่ได้ไม่ได้คือเขาเชื่อแต่เรื่องวิจัยเรื่องข้อมูลต่างประเทศนะ แต่ไม่เคยมองภูมิปัญญาไทยว่าเรามีอะไรดี ทำไมเราไม่วิจัย ไม่เอายาตัวนี้มาวิจัยล่ะ นะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงว่า แล้วคนไทยเราก็ยัง ตื่นเต้นได้ปลื้มกับยาแผนปัจจุบัน แต่เมืองนอกเขาไม่กินนะครับ มาประกาศมาเร็วๆนี้ประเทศไหนไม่รู้ประกาศหรือโซนยุโรปไม่รู้ประกาศให้ใช้สมุนไพรกัน นะครับฝรั่งเขาสนใจยาไทยเราหรือยาสมุนไพรมากนะครับ เวลาเป็นอะไรนะเขาไม่ค่อยกินยาฝรั่งเราก็รู้ พอเขา search ตัวหนึ่งยาชื่อนี้ชื่อนี้ search ตัวหนึ่งโอ้โห ผลข้างเคียงเพียบเห็นไหม เขาก็รู้ แต่คนไทยไม่รู้ไหมสิ่งที่เอายาเข้าปากไปเป็นยังไงไม่รู้หรอกครับ ถ้าพวกเรารู้เนี่ยเราลองดูเรา ยาที่เขาให้เรากินมาหรือลูกเอามาเราลอง search ดูดิ search ในเน็ตจะรู้เลยครับเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันเปิดกว้างหมดแล้ว บางทีคนไข้มาบอกเอายานู้นอาจารย์เอายามาดูอาจารย์ search ในเน็ตเจอเลย ข้อห้ามควรระวังข้อกินแล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เยอะแยะไปหมด นะฮะงั้นเราควรจะ มองกลับมาแล้วใช้ ยาสมุนไพรเรา นะอันนี้ก็เป็นลักษณะละอุทัยการ ต่อไปวันจันทร์นะครับวันจันทร์คือสางน้ำเป็นสางเจ้าเรือน อันนี้ก็จะเป็นสางประจำ อันนี้เขาบอกว่าจะมีแม่สาง19ยอด แต่ละยอดโตเท่าใบพุทราโอ้โหใหญ่นะ แล้วก็ยอดสีแดง นะบางทีก็ดีนะสีดังผลผักปลังหาม ก็คือสีออกไม่ดำมากนัก อาจจะ หาม่วงๆ ขึ้นเป็นที่ต้นแขนอาจจะขึ้นที่ต้นแขนต้นขาหน้าขา หรืออาจจะขึ้นที่กลางหลังหรือแก้มก็ได้ นะอาจจะขึ้นเป็นที่ต่างๆแต่มีแม่ซางเนี่ย19ยอดรู้สึกจะไม่มีบริวารนะ เมื่อเม็ดยอดแตกเป็นน้ำ ก็คือพอเม็ดมันแตก ก็จะเป็นน้ำเปื่อย เหมือนกับเป็นน้ำเหลืองเสียครับ รอบตัว นี้ถ้ามันหลบในเมื่อไหร่นะ มันก็จะทำให้ตัวร้อนหัวร้อนเจ็บตามตัวท้อง นะครับสร้างน้ำนี่ทำโทษอายุตั้ง อายุถึงอายุ1 ขวบกับ6 เดือน นะครับ แต่ถ้าเป็นแรกๆเนี่ยล้มเจ็บนะครับ12 วันจึงจะถอย หมายว่าก็จะค่อยๆคลายลง อาจจะมีการเจ็บตามท้องตามเนื้อตามตัว นะฮะ แต่ถ้าเจ็บถึง12 วันถ้ายังรักษาไม่ถอยนี่ก็อาจจะ เป็นไข้หลัก นะฮะอันนี้เกิดเพื่อ ธาตุน้ำนั่นเอง นะฮะอาจจะโพธาตุ อันนี้ลักษณะจุดเด่นก็คือน้ำก็เปื่อยนะฮะมันเปื่อยเป็นเม็ดยอดเปื่อยนี่ถ้าเห็นเด็ก นะมีลักษณะอย่างเงี้ยโบราณเราอาจจะมองว่าเป็น คือสางน้ำถ้าเจอวันจันทร์ด้วยคือสางน้ำ หรือลักษณะมองเหมือนว่าเป็นแต่มันจะมีเม็ดขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยๆเปื่อยลามนะ เหมือนน้ำเหลืองเสียแหละ นะเราก็มียากวาด แล้วก็มีสางฝ้ายเป็นสางจรนะมาแทรกสางน้ำเจ้าเรือน นะครับ ลักษณะก็เป็นฝ้าขาวนะฮะสางฝ้ายเนี่ยอย่างที่บอกแล้ว นะเหมือนยวงฝ้ายเหมือนสำลีที่ไปอยู่ในปาก อยู่ที่เพดานอยู่ที่กระพุ้งแก้มไรฟัน เด็กก็จะมีอาการตัวร้อนปากร้อนปากร้อนแห้ง อาปากหุบไม่ลงเคยออกข้อสอบครับเขาก็จะให้อาการ นะฮะ อาปากหุบไม่ลงอ้าปากร้องอยู่ล่ำไป กินอาหารก็ไม่ได้อาเจียนถ่ายท้อง กลิ่นเหม็นทั้งไข่เน่า นะเขาก็จะบอกเราถามว่าเป็นโรคอะไรเด็กเป็นโรคอะไร เราจะรักษาอย่างไร อันนี้คือลักษณะเด่นของสางฝ้าย แล้วก็อาจจะมีละแสงพระจันทร์ จันทร์ก็จันทร์เหมือนกันพระจันทร์ก็สีเหลือง นะก็เป็นเม็ดสีเหลืองขนาดเม็ดข้าวโพดเลยนะฮะ มันจะขึ้นที่ต้นขากรรไกร ซ้ายขวา พอขึ้นแล้วก็แข็งกระด้างตาแข็งร้องไห้ไม่มีน้ำตา ท้องเดินหน้าผากตึงตัวร้อน อันนี้ ถึงขั้นไม่มีน้ำตาร้องไห้ไม่มีน้ำตา นะครับแปลกไหม ร้องไห้ไม่มีน้ำตา อันนี้เป็นละแสงพระจันทร์นะฮะ ลิ้นกระด้างคางแข็งน่าจะเหมือนกับตัวร้อนจัดแล้วก็สมองมันไม่สั่งการ นะครับถ้ามองแผนปัจจุบันนะ อาจจะร้อนจัด ตาแข็งตัวแข็งอะไรเงี้ย ร้อนจัดหน้าผากตึงตัวร้อนด้วย ก็เป็นโรคการติดเชื้อได้เหมือนกันก็มองดู นะ ส่วนซางประจำวันอังคารเนี่ยเป็นซางเจ้าเรือนเราเรียกซางแดง ซางแดงนี่ก็ร้ายนะซางแดง เป็นซางเจ้าเรือนของวันอังคาร พวกนี้จะมีแม่ซางอยู่6ยอดบริวาร6ยอด แล้วก็มีบริวารอีก72ยอดนะครับ6โทษที62 78บริวารน่าจะ บริวาร72ไม่ใช่6นะ แก้นิดนึง บริวาร72นะ มันซ้ำกัน78นะครับ ยังเห็นภาพอยู่ไหม โอเค ก็78ยอดอันนี้ก็จะขึ้นไปในที่ต่างๆนะอาการดูนะครับท้องเดินอาเจียนกระหายน้ำ ไอคอแห้งเสื่องซึมผอมเหลือง ที่สำคัญคือตกมูกเลือดด้วยถ่ายออกมาเป็นคำว่าตกมูกเลือดก็คือถ่ายออกมาเป็นมูกเป็นเลือด นะกินอาหารไม่ได้ แต่ซางแดงก็ยังแบ่งเป็น2อย่างนะเป็นซางตัวผู้ซางตัวเมีย นะครับซางตัวผู้นี่รักษายาก บอกซางแดงนี้ทำโทษถึงอายุ3ขวบกับ6เดือน นะฮะก็คุมถึง3ขวบ6เดือนเลย แล้วก็ถ้าเจ็บนานถึง13วันรักษาไม่คลาย ก็อาจจะอันตรายได้ สาเหตุก็เกิดเพื่อโลหิตเห็นไหม อันนี้เกิดจากโลหิตทั้งนั้นอ่ะ แล้วก็มีซางกระแหนะไม่ใช่ซางระแนะ กระแหนะนะกอไก่ ซางกระแหนะนะครับซางกระแหนะ กระแหนะ กอไก่ ซางกระแหน่เป็นซางจร นะเป็นซางจรของ วันอังคาร อันนี้ก็จะมีแม่ซาง3ยอดบริวาร30เป็น33ก็ขึ้นในที่ต่างๆเหมือนกัน มีท้องเดินตกมุกเลือดเสมหะเป็นน้ำล้างเนื้อสู้ผอม นะเดี๋ยวอันนี้เราเรียนไปก่อนเดี๋ยวจะไปดูสรุปอีกทีเพราะว่า เราคงเรียนเหมือนกับไถดะไปก่อนนะ ค่อยมาไถแปลทีหลังนะ <laughs> ตอนนี้เหมือนก็เรียนให้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างในเรื่องนี้ แต่คงจะจำไปในตอนนี้คงไม่ไหวหรอก ยังจำไม่ได้หรอกครับดูไปก่อนให้คุ้นๆไปก่อน ต้องซ้ำหลายรอบเหมือนกันจริงๆคัมภีร์นี้นะ แล้วก็ต้องมีวิธีการย่อออกมาอาจารย์ย่อออกมาแล้ว นะครับย่อออกมาค่อยๆกลั่นกรองออกมาอีกทีหนึ่งสรุปเป็นเรื่องเป็นเรื่องไป นะครับ ซางกระแหนะเนี่ยก็เป็นซางจรที่มาแทรกนะครับอาการก็ท้องเดินบกมุกลวด ตกมุกเลือดนะครับเป็นเสมหะเป็นน้ำล้างเนื้อคล้ายๆกับพวกซางแดง นะครับสู้ผอมเบื่ออาหารปวดมวล ก็คล้ายๆกัน บางทีก็ดูยากนะผมว่า ในทางความเป็นจริงนะ ดูยากมาก นะคงต้องดูกับวันเกิดเขาด้วย แล้วก็มีละ ประจำคือละ อุทัยการ อุทัยมาอาทิตย์กับอังคารนะครับจำไว้นะ อาทิตย์กับอังคารออ่าง <coughs> ลักษณะก็จะขึ้นในปากอุทัยการก็เป็นเม็ด จุดเด่นก็คือ นะฮะตัวร้อน นะครับ ชักมือกำเท้ากำหรือเท้างอเลย มักจะกระทุ่มเท้าร้องไห้จริงๆบางที่บางก็บอกว่า ดิ้นรน ถีบเท้าถีบไม่หยุดอะไรเงี้ย นะก็คือเขาจะคงจะเจ็บปวดมาก เมื่อบังเกิดแย่มากนะฮะอาการทำให้หน้าเขียวตาหน้าดำ ชักมือกำเท้ากำอ้าปากไม่ออกลิ้นกระด้างคางแข็ง นะครับอาการก็ร้าย อันนี้ก็เป็นซาง ละเป็นละนะครับ นะโอเคเดี๋ยววันนี้เราคงพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะมันเยอะ <laughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาต่อกันก็ไปลองไปอ่านทบทวนดูที่อาจารย์ส่งไฟล์ไป มีทั้งไฟล์สรุปไฟล์อะไรต่างๆเดี๋ยวค่อยๆเย็นๆ เอ๊ะครั้งที่แล้วอาจารย์ให้การบ้านไปส่งมายังครับ เลยทำส่งมาด้วย ทำส่งมาด้วยแล้วกัน เดี๋ยว แชร์